สาวจันบ้านแม่สาวจันบ้านตะลึงเนะี่าไม่รู้ต้องขอเฟซเพิ่นเดอนจะไปขึ้นให้ปู่ไทยอยากมาอยาก,อยากจีบน้องน้องเป็นเฮือนซา,านแบบบูฮานดังเดิมนี่ <c oughs> เฮือนของเพิ่นจริงมันซับซ้อนแห่งรีนี่จากทางด้านลุ่มคือกันเนาะ กระเตะใช่นี่โอ้ต,ตัวนี้แล้วเร็วเลยบนึ่งท่าสารเร็วเรียบร้อยเฮ็ดงามๆเลยนี่<ะ>นำไซได์ใดเลยนี่อ,อันหนึ่งอันเท่าไรนหนึ่ง,งช่องเซนหาโอ้ลักษณะของใบมันก็จะเป็นลักษณะคือ,อต้นสน รถตุกได้เดินทางมาทอดเออเคือนในบ้านแลยเนาะท่านผู้ชมอันนี้เป็นเฮือนในบ้านบ้านตะลิงท่านผู้ชมนี่เจอแบบเพิ่นเพิ่นปรอยูรกันส่วนพ่อเจ้าปรยู่เนาะไปนาแล้วไปนาแล้วเออก็มาเสียให้ทาละบ้านสิครัมาทอดบ้านตะลิงนะท่านผู้ชมอันนี้ก็คืออ่าหมู่บ้านเพิ่นเนาะมันจะเป็นหมู่บ้านอ่าใหญ่เติบด้เนาะ ลงไปนี่น่าจะเป็นน้ำซี่เนาะ,ะมาหอดจดถึงแล้วเนาะหมู่บ้านเพิ่นไปไปบ่ไปน้ำค่อยบ่ลเลาะบ่ไปพาเขาเลาะเลยไปเออถ้าอาจจะนั่นบ่ลูกบ่หาผู้นะแม่นแม่นบ่หล,<อ>ลานจะสร้างครอพูดอลไรดิย่าง ไปเฮ็ดเจ้าผู้ไปเฮ็ดเวียงนั่นหระวะเออหากรมามามื่อใดข้ากรมามื่อนี้มาห้องมื่อนี้เด๋เก็บกุละเบิดแล้วนั่นหระวะเด๋เอ้นี่ลูกสาวในบ้านนั่นเองนะยังโสดอยู่เนาะยังโสดอยู่วะโดยยังโสดยังโสดอยู่โอ้ยเขาหม้แล้วสิผู้ชิพาไปเขาให้เล่านี่พาไปไปได้บอกเข้านึ่งข้าวนึ่งข้าวข้าหนึ่งข้าโดยเด๋จักโม้หนึ่งข้าฮะสองโม้สองโม้จังน้อยนี่บ่ะ จน่ออยให้น้องเข้าฝาใบก็ได้บ่เออจ้าน้องเขาทิชถ่ายเจ้า <c oughs> เค็ดกินได้หนึ่งเข้าเปลาไฟได้ได้บ่ <c oughs> เออเจ้าเวราวเก่งเนาะอือนี่ท่านผู้ชมมันมีสาวบันตลิงซื้อ,อยังก้อซื้อไงซ <c oughs> ื้อ,อจันทร์ดูสาวจันทร์กังกูโบเมนตี้สาวจันทร์ซื้อเนาะจะคนลูกสาวของนงี่ยจะคน โซสามเดี๋ยวเอาเอาผัวแล้วผัวแล้วสองโดยยังเออยังแต่เจ้าโดยเออลูกสาวล่าไปยังนี่นี่เมนบอนี่ดูด้วยคุณผูชมสาวจันทร์บ้านเาสาวสาวจันทร์บ้านตลิ่งนะคาณผู้ชมอือเป็นลูกสาวในบ้านนี่โอ้ไปคิดจะมาจีบนี่ระวังนะเนาะมีเฟซแล้วะยังยังโอ้ยังโสดอยู่นั่นนี่เลยแม่สาวจันทร์ยังโสดอยู่เลยเนาะมีมีเฟซอยู่บ่ Facebook เฟซเฟซบุ๊กเฮากับอันนั้นซื่อเอื้อจันตุเตียเอื้อจันตุเตียภาษาลาวบอกภาษาไทยภาษาไทยตัวไทยเนาะเอเอเดี๋ยวสิคอเฟซเพิ่นเดี๋ยวจะขึ้นให้ผู้ไผ่อยากมาอยากอยากจีบน้อง,น,องน้องจันเรือว่าสาวจันเนาะ <c oughs> เออเป็นเอื้อยผู้นี้บ่บ่เราเป็นผิดอายเราเป็นน้องเป็นน้อยเออโอ้โลคือก,กันเนาะผู้นี้ก็งามผู้นั้นก็โลอ่ะแล้วจังมารินน้ำเด้อเดี๋ยวจะพาน้องๆเพื่อนทาเลาะบ้านกันทั้งป้อมให้สาวจันทร์มาเฮ็ดเดียก่อน ปเดี๋ยวจนะเฮาสิพาทำบุสมเลาะบ้านเนาะโดยมีไกด์สองคนนี่พาเที่ยวเดี๋ยวไปเมืองอยู่บ่ได้ไปดูอยู่บ่เมืองไปเห็นตลอไปเนาะเออเดี๋ยวเบิ่งคลิปเจ้าของเนดะ้อไปจัสิพาเริ่มจากค่อยพาเลาะตัวไหนก่อนไปทางไหไปทางนี้ก่อนบอ่อนอเออแล้วพาเขาไปเบิ่งต่ำเข้าเนะาะเที่เรา,ต,าตัองอ้งเ <ไป S 2> นี่ยเอิ้นฮะไปบ่ได้บ่เออ,เเอ,อไปไปบ่ได้ทางนี้เนาะ <laughs> ย,ยุดยุดหาคนมาเบิง้งอันนี้แนะ่เลยคอยอยเบิง้งอันนี้อันนี้ซื้อเอาบาริเวดเอานีา่ฮะตาเบิ่มบ่ซื้อซื้อเอาซื้อเอาเออโอ้ขักเนาะจับได้บ่นี่จับได้อยู่เนาะอ๋โอโอ้นี่เคืวายวายปุณฮะปอนนี่อันนี้เป็น,นบบลลเป็น,ปนวายท่านผู้ชมอันนี้เป็นเครือวายที่ว่าเป็นฝีมือของชาวบ้าน ที่วเห็ดเองเลยหรือว่าเป็นอูอ่ไกวลูกนอนเวลาลูกมานอนอย่างต่างๆนะตัวนี้ถือว่าไซได้ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยเนาะกุ้มตลอดเลยโดนเติบหมแหละเพราะว่าเป็นเครื่องฝีมือ,อของชาวบ้านเองเนาะไซกับกุ้มโดนแหละตัวนี้เนาะหายากแล้วที่ว่าจะมเีเครื่องผลิตสร้างแบบหัถกรรมตำูฮที่ว่าเป็นวัตถุดิบที่หาได้จากธรรมชาติพิเศษเนาะเพราะว่ามันบบมีแล้วสไลด์ก็จะเป็นอะองที่ว่า สร้างขึ้นมาเองโดยที่ว่าเขาใส่ยางใส่เล็กใส่ยางต่างๆนะแต่ว่าเป็นไม้คือจะซีนีหายเบื้องหน้า้ออันนี้โอ้ยมียังงนี่โอ้ตกใจมดโอ้ลิงเจ๊กๆลิงจัก๊ก่าฮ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 ่าี่าฮ่าฮ่น่า่่าฮ่ฮ่าฮ่าฮ่่าฮ่่า่าฮ่า่าฮ่าฮาฮ่า่า่าฮ่าฮ่ฮาาฮ่าฮ่าน่าฮ่าา่าาฮ่เาฮ่าฮ่าฮ่่า่ นี่เออสัตว์เลี้ยงมิงอยู่นี่ท่านผู้ชมนี่อันนี้คือ,อธรรมชาติที่แบบบริปันเต่งขึ้นมาเลยท่านผู้ชมเนาะเป็นเฮือนซานแบบบูฮานดังเดิมนี่เฮือนของเพื่อนนี่มีพักอีเด้อนี่เนาะจะพักอีอย่างเนาะนี่ขจาเอิญน,นี่เนาะเอิญเ,เอากอ,าเอ,อ,เอดเอาอื่นมดเอาจ้องถ่ายบิ่งเฮือนซานของเพื่อนเนาะนี่ก็คือเฮือนซานของสาวบ้านเพื่อนบึ่บงกองฟืนกองไม้ของเพื่อนนี่อ่าน่าจะกะเกี่ยมไว้ ดังตลอดปีตลอดแรงตลอดฝนเลยนี่อันนี้ก็คือความพร้อมของเพิ่นเนะเาะบ่ธรรมดาแล้วก็มีอ่านี่ตี้าซิ้นก็นจะตุ้มอยู่ในห่มนี่เลยเนาะตํ้มในห่มคือตุ้นซิ่นอันนี้คือบนตุ้มซิ้นหงตํ้มซิ้นเอกลักษณ์ของชนเผ่ามะโกเนาะจะมีหงตุ้มซิ้นหรือว่า,าการโพ้ภาพเาบ็ดบูฮานดั้งเดิมเนาะ ในสมัยปัจจุบันยังมีให้ท่านผู้ชมนี่ได้หับช้มได้เห็นได้เบื้องเนาะเพื่อจะตั้มสิ้นผืนหนึ่งได้อันนี้เป็นลายสินมุกราคาเดี๋ยวนี้ประมาณ2องแสนกีบหรือประมาณ400กว่าบาทเนาะกาสมควรได้ท่านผู้ชมไหมนี่เบื้องจากตัวจริงมันซับสนแห้งลีนจากทางด้านลุ่มคือกันเนาะเพื่อเราจะได้สิ้นผืนหนึ่งมาตั้มเป็นบ่ฮะสงสัยเพิ่นตั้มบ่าเป็นปะทางนี้เพิ่นท่าละเลาะ หมู่บ้านอ่าก็เงือนซานคนเราทำเสมอเนาะถือว่าเป็นเพื่อนที่ว่าอ่าเน้นาาอนาถาวรอยู่ไดยเนาะเงืนจะติดเตะกันแต่ว่าจะบุมีหัวคันเขตเดินเนาะนี่เอกลักษณ์ที่ว่าเฮามาเขตสนบทเฮาจะได้ยินเสียงนกหนูเสียงไกล้เสียงยังเนาะนี่อันนี้คือเอกลักษณ์เนาะ วิถีชีวิตพื้นบ้านก็กคือกําลังหาฟืนโอ้ทีมควันแล้วมนันนี่ได้แล้วบ่อนี่กําลังอ่าผาฟืนไปดังนั่งนี่เนาะฟืนด้วนนึ่งนี่นี่ฟืนด้วนนึ่งนี่ไซส์ได้ดังทุกหัวเข้าหัวหนึ่งเลยอ้าทุกเลยนั่น <c oughs> อ้าตุกมาแล้วมัน <c oughs> ดังไฟนึ่งเข้าวะแม่เลยเนาะอ่านี่ โอ้มาได้เห็นวิถีชีวิตของคนแบบดังเดิมเลยก็คือกําลังดังไฟจะเกี่ยมกะเกี่ยมนึ่งเข้าเป่าไฟท่านผู้ชมเลยนะหาพบแล้วพุณน,น้อยน่ะเนาะไปแล้วเออถุกลังคางเฮือนต้องมีเนาะแบบนี้เนาะมีหัตกรรมตั้มหูนี่เนาะเออาาเอกลักษณ์เลยก็คือตรงมีถ้าว่ามีเอ,อ่อ ลูกชายสองคนหรือว่าลูก pues mm nah, like สาวสองคนก็ต้องมีอันนี้สองอันเนาะนี่ป่ะอ๋อท่านผู้ชมถ้าสมมติว่าเรามีลูกชายสองคนก็ต้องสองอันอ๋อเอามาลูกส <x> <laughs> าวก <the> <in> <plein> nice ็ต้องสองสองคนก็สองอันเนาะนี่เอ้ยนี่เราเป็นผู้ต่ำเนาะนี่ป่ะตระางกระรางปลนเลียวคนพ่เข้าใจภาษาลาวคนน่ะนี่ มาเอกลักษณ์ของส่วนเผ่ามากองเลยก็คือจะเห็นวิมีชีวิตการตำเข้าวเนาะก็โดยบ่าก็โดยพงกสระกสระเนะเาะก็โดยตำเขาวอันนี้ตำเขาวเปลือกแล้วก็สระเนาะข้าวเปลือกแล้วสระนี่โอ้เข้าให้ได้คนตัดเนาะเข้าให้เข้าให้เขานี่แล้วแรงๆมแบบนี้ต้องได้ตำนาะทุกมื้อเลยเนาะเออบมดตำหมดได้าากินด้นี่เนาะ มาแต่ให้แต่ชวนเราตาเข้าเนาะนีะนะ่ลูกสาวเพิ่งเมื่อกี้นี่ตำเนี่ยมาๆมาตาเข้าบอสรอหน่อยตาเข้าช่วยแม่เนาะน้าตามเข้าตาเลยล่ะจับเออน้าตามเลยนะาตามเข้า นงอนม่เข้เรยันันตามไหนี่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 บ่ฮะตามตามพูณเลยตามเลยนี่ฮะนี่ละ ว้วอาฮ่แล้วงั้นาจัตามซะทำเลยอันนี้อะไรอันนี้นขนมนี่จ้าเกี่ยวจ้าขนมบรอดว่าเอาตัวสองก้อนเนาะที่ได้เอานึกอเกไหม เข้าใจมั้บกันเข้าใจใช่มใมกใจวปนะะเข้าใจบงเข้าใจกันเข้าใจใจใจไปไปไปไไปไป ขนมสามัาเลยมาเลยครับเอ่บ้าขอามียังมาฝากมาต้นขนมเล็กๆน้อยๆบ่้เนาะนตาหมู่บ้านนลเนาะ อันนี้เข้ามาเป็นครั้งที่สองในรอบหนึ่งปีเดินทางมาบ้านตะลุ่เช่นนี้เช่อมมาชาวบ้านเพื่อกันยังให้การต้นอนรัพบรรทุกอย่างฮะเพื่อกล่าุมนก็คือความนิ่งเงียบ้มใสแบบนี้ไม่ตีจิตก็คือนี่แหละมาคุณเจ้ากับพาบรรทุกเลาะบ,บ้านอย่างนี้นะครับเราลองเบิ่งดีสิสิของเจ้าในเขตคนนบบทรบดท่านผู้ชมนี่เห็น น้องน้อยเนาะเลิกมาเตะห้องเฮียนแล้วก็ะตำเข้าช่วยครอบครัวช่วยพอ่ววยพอแม่เนาะอ,อันนี้เป็นภาพที่ว่ามีความประทับใจแล้วก็มีความสุขที่สุดเนาะในการโอ้อันนี้พร้อมเนาะมาจ้ากแก้วจ้ากแก้วจ้าขนมโอ้ฝาเฟ่นั่นมันบ่อหน,นินาะยเฟ่สามบ่อเฟ่สามคนนั่นมันบ่อเออ,เอ,อมามาปูนะน่อเฟ่ยยิงไว้ไว้ไว้

อะออมไปจากเก้วแล้วเนาะจาาขนมแล้วเนาะเนี่เจ้ามาหับเอาขนมเขาเจ้ากะถ้ากันเมื่อนาะพิเศษืันนี้มาเดินทางมาเจอเฟสสามนะไปยวมันถ่ยหูมันเดี้วันถ่ายกับเฟสสามถ่ายรูปน้ำเดี๋ยวด้ะเมื่อนู้นนี่ฮะนี่เม้่อเราหูจะนี่อ้อป่ะอะอ้อทางเน โอ้ทางโองา่าบอไายหูนี้เนาะนี่กับเฟสสามแล้วก็ให้น้องน้อยเบ้างเพิ่นเมือละเพิ่นได้ขนมเพิ่นเมือละอันนี้เอาล้านบอเ <c oughs> จ้าเนาะล้านเจ้ามนบอเจ้าละล้าน จอาเจ้าอาเจ้าเอออาเจ้าละร้านเนาะว่าเป็นเจ้าจะสื่อเนาะนี่อืมมีสินขนมเลยเนาะอาเจ้าอาเจ้าวะเนอะเจ้าเนาะอาเจ้าอาเจ้าเนาะน้องเจ้าบ่นี่ฮะน้องบ่น้องมาได้แซมแซมน้องโอ้กระจังนี่เนาะนะ มาได้เห็นความสุขวิถีชีวิตของชาวบ้านป่ะเพราะทางนี้จะข้ามหน่วยภูนี่ไปเป็นเมืองพี่บอกข้ามไปนี่นบ้านเนี้นี่ข้ามไปนี่บ้านอาอดอนเอออาอดอนแล้วเมืองพี่เนาะเจ้าเคยข้ามไปบ่เ,เคยเนะาะขยังข้ามภูเขืเ่อนเซลนองเลยบ่อ,อติดกับเขื่อนเซลนองหรือว่าบ้านอาอดน เนาะฝากเซตัวนั้นฝากข้ามในภูนี้ไปเนาะขึ้นกับเมืองพีน่าผู้ชมไปไปข้าวเือนหลังนี้คือม้างเลยนี่เป็นยังนี่คือคือม้างเลยนี่เขาม้างบะเขาเขาไปอยู่บนไม้ละอยู่ไม้อยู่ไซบ์ไนี่โอ้ไปคุณสีออโอขอจามักผ้าเนาะฟืนนี่เนาะตรงในผ้าเนาะป้อแต่ละหลังข้าวเงิน,นดังนี่กุ้มจนบ่เมื่อปีเลยวะ ฟืนนะท่านผู้ชมอันนี้คือฟืนดังนี่จะกุ้มมัดปีเลยได้หนิเลยตลอดแรงตลอดฝนเลยในหมู่บ้านนี้เนาะเรื่องปลาเรือเดี๋ยวนี้ข้าเจ้ายังบ่มาแต่ให้เนาะบุเห็นคนเนาะเพื่อยังบ่มาแต่ให้แต่สวนนะท่านผู้ชมโอ้เผื่อเพื่อเขตนี้มีแต่เฮือนที่วบบอ่ามีความแเ่นหนาทาวรดีเลยท่านผู้ชมไหมเป็นย่างดีเลยในหมู่บ้านนี้เนาะแล้วก็เพื่อยังยึด อาชีพอาการต่ำเข้าเปิดลักอยู่ในนี้แล้วก็เห็ดให้เห็ดหน้าบัานชวนโอ้นอนเย็นบ่อากาศเย็นเนาะข้างนอกบัานชวนโอ้ตระอโลกำลังเห็ดยังพอเท่าโอ้กระตุกส่วยเข้าโบนี่เจ้าจ้าโอ้งามเนาะกระตุกเจ้านี่เนาะตะเบิมเนาะตะเบิมโอ้เห็ดเองสร้างเห็ดเนาะ อย่างไรตอนนั้นมีตะกร้าตอนนั้นอย่างเบิ่งบ่อย่างเบิ่งเลยเอาก่อนโอ้นี่โอเทามาเจอโอเทาเพื่นกำลังอ่าสางกระตูกน่ะผู้ชมอันนี้เขาเอิน่ากระตูกอ่าสวยเข้าเนาะเงินบ่ะเออแล้วฮ็ดขายบ่เนี่ยขายเออหน่วยเท่าไรเราขายเนี่ยสองโอ้หน่วยสองแสนห้าสิบพันคิวอันนี้ได้ าราคาสองแสนห้าสิบพันหดือจะตกอยู่ประมาณหน่วยหนึ่งห้าร้อยกว่าบาทแต่ไม่ใช่มอันี้ห้าร้อยบาทแต่ราก็ถือว่าบบธมรรดาได้เพิ่อสต็ตได้อันหนึ่งนี่เด้นี่โอ้คนได้ไซส์เล็กอีเด้อนี่เลยน,นี่นี่เล็กอ,กอกีกตัวนี้เป็นเล็กแ,ลแต่เต่โคบมันนี่จะเป็นไม้ไม้ไผ่นะที่พันออกมาแล้วเอชาติกะเตะใช่มี โอ้ตัวนี oh, um, uh. ้แล้วเร็วเลยนี psilon, uh, man, but, uh, so ่ยังปรทันชาตตัวนั้นโอ้ตัวมีกระเตะนี่เนาะนี่เนาะเออมีกระเตะเลยอันนี้อันบนสวยเข้าเนาะเจ้าจ้าอันสวยเขาวีเข้านี่แล้วซานตัวนี้มากวบซะอีกกวบตัวนี้ใไฮจุกตัวนี้ให้โอ้คงตัวนี้เฮียนมาแต่ใส่พ่อนี่ทำอิดยังเป็นเนี่ยเป็นมาแต่แต่ปู่แต่ย่าเราบว่าปู่ย่าเออรุ่นปู่รุ่นย่าสอนเนาะโอ้พอเท่าซานนี่ซานจักมือจังไรอันหนึ่งนี่พอเท่า ถึงเนาะคันคันเทาตั้งชาดนี่เด้ตั้งชานนี่ทั้งไปตัดทั้งนั้นไล่หมดนั้นได้ฮอชิบมือโอ้ประมาณสิบกว่าวันโอ้สิบกว่าวันจึงได้อันหนึ่งนี่ราคาเท่าไรนี่พอเท่าศาสรแล้วเรียบร้อยเ็ดงามๆเลยนี่นำไซได้เลยนี่อันหนึ่งอันเท่าไรอันหนึ่งสองเซนห้าโอ้สองเซนห้าสิบเบงกี๊บหรือประมาณห้าร้อยบาทเนาะถ้าเป็นเงินไทยประมาณห้าร้อยกว่าบาท ถือว่าโบเพง่งเพราะว่าพ,พ่อเพิ่นใช้เวลาในการเฮ็ดนี่ประมาณอ่าสิบกว่าวันหนอสิบกว่าวันนี่มันสะโพกเตะจะซื้อแต่ว่าเกี่ยมไม้โตโคกตาตั้งห้าอีกเนาะอะไรรวมทันแล้วอะร,รวมเลยบ่ะเออตัวนี้ได้น้ำมาเฮ็ดยังอันนี้พ่อเท่าอันนี้เฮ็ดตัวนี้แหละนี่นี่เออ<ม>เขาตัวนี้เหลาซะก่อนเหลาซะก่อนอ,อ,อันนี้เขาเอินว่ายยังอันนี้ว่่ายวาย วโอ้วายเขากินได้ป่ะตัวนี้ก็ได้กินได้<อ>ตัวนี้ก็กินได้แต่ว่าตุ๊กแก่นี่เขาน้ำเอาเไม่ให้ตัวนี้ใส่ให้มันเกิดประโยชน์เนาะครับโอ้พอเท่าคนศาสตรอันนี้เนาะสิบวันได้อันนี้อันนึงราคากะบโบแห้งโบเนะสมอหน่วยละห้าร้อยบาทแถมเป็นวายเป็นเครื่องมือจักสาสตร์ัตถกรรมแบบบูฮานดั้งเดิมเลยที่พ่อคนศาสตร์ข้นมาเนี่ยพอเท่ายัางก็นี่คนนี้ถามเนี่ยเด้พอพบชื่อพ่ออย่างพอ่บงพอบุญเลี้ยงพ่อบุญเลี้ยงครับโอ้พ่อบุญเลี้ยงอยู่บ้านตะะลลิงเเนาาาออยุท่่ไรแ้วพ หกสิบปลายแหละโอ้หกสิบปลายกว่าปีแล้วเนาะเป็นบ้านคนบ้านนี้โดยกําเนิดเลยเนาะเจ้าเอออยู่บ้านนี้เป็นหนึ่งพันกวาร้อยหกสิบโอ้เกิดปีหนึ่งพันกว่าร้อยหกสิบเนาะปีพันกว่าร้อยหกสิบกันพี่ชมเพิ่นก็ถือว่าเป็นเท่าเป็นเท่าเป็นเก๊ไปจำหมู่บ้านเลยเนาะผ่านการปฏิวัติมาเรียบร้อยอยู่บ้านนี้โอ้เป็นอะไรพ่ออยู่บ้านนี้อ่อเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าบ่บ้านนี่ น้านี่พอนาพอเออใกล้ๆนี่เลยสะดวกสบายเนาะเออได้เคยเที่ยวเข้าไปในเมืองอยู่ปะเคยอยู่ไปอยู่เนาะมีเบียกไปบ่มีเบียกไปไปเงินไหมอืมคันได้ไปในเมืองต้องได้เสียเงินแลเนาะเอาเสียเงินเลยมีรถแนวอยากได้เนาะแนวอยู่พี่ละใครแนี่ยโอกาสดีครับลูกไส้ใช่ยอันนี้ลูกไส้บ่ลูกชายนี่ไปตลอดแล้วเนาะลูกชายนี่เนาะไปกันไปบ่ เทือ่ไปเทือ่บอเนาะมีเวียกกับไปเนาะผมีเวีกยล้วก็ไม่ได้ไปบ้านนี้มักันยครเหนบนเขนี้ถามบ้านนี้บอกเขาเจว่ามีเหนกุกไม้ห็นเนี่เออแม่นอยู่พูเลยข้งพูุ่ข้าเขาไปมี่จัคสมโมงเขางย่างไงแต่ละเทือเขาไปในเขาย่างไปบะขี่รถกระหอด ออเออขันห้อนขี่รถนี่จักสุโมง,ส,นนงสุโมงปลายเนาะหอดผู้เลยบ่หรือว่าเขาเขาโจอดโอ้เขาดุดทางไปบ่หรือมันจังคือแบบทางมาดึงทางเอออยากอยากถามนิดน,นึงอันต้นฟนสามห้าสามห้าบ่เซนห้าเออมันปิดต้นเลยเลย ใบเรบเรบมันชื่อนี่เวลาเดินชิบชิบช่องเนี่เปียกหมดหอมมันรอฝนตลอดฝนตกตลอดนี่นี่ยังแห้งนี่นี่ยังแห้งบ่แห้งไปไปติดตัมันเย็นเออเขาเลื่อนฝนเซนห้ามีเร่งเดียวมีบอลเดียวในเมืองน้องเนาะมีบอลเดียวนั่นแหละมีหลายต้นบ่โอ้ยลายลหลายเนาะอยู่เทึงเนาะต้นใหญ่บ่ต้นใหญ่ซ้ำเบี้ยมันตมีนี้ บุ้มี่ก็มีเออรุ่นนี่ก็มีโดยแต่ว่าตัวใหญ่ตัวน้อยแต่ว่าบุมีไพลกมันเนาะบุ้มี่พายแล้วก็ทำไวแล้วแต่ต้องบุได้เนาะแต่ต้องบุได้แล้วแต่ว่าไปเที่ยวส้มนี่ได้ได้ไปเที่ยวมือหน้าโคชิมาตะเวนชิมาฮาน้อยได้บ่มือหน้าโคชิมาตะเวนมาหาเทเจ้าพาพาไปเบิ้องเขาจะไปเบิ้งมือหน้าเด้อชิมาหาลูกหลานนี่แหละพาไปกต่บอว่าดอกหาลากระซิบให้กินน้ำกินเนยอยากไปเห็น พระเจ้าว่าฝนเซนห้าฝนเซนห้าได้ยินแต่ซื้อนะอย่าไปท่ายหูก <c ười> ขึ้นไปเบิ้ง,งโอ้ท่านผู้ชมหมูม่บ้านแห่งนี้เนี่มีแห่งเดียวในประเทศลาวเลยนะเนาะฝนเซนห้าที่บ้านตะลิงนะท่านผู้ชมมาตุกยังบ่เคยไปจเจอเนาะอ่อะขาขอบใจเด้อพอเท่าเด้อขอบใจลายอย,ย,ยู่ดีไม่แห้งบรร่วนไปท่านผู้ชมเอ่อบบได้ไปหอดพุ่นเพื่นว่าเพื่อนเอามาปลูกอยู่บ้านนี่เพื่อนก็มีฝนฝนแสนห้านะ ก็เลยจะมาขอเบ่งอยู่เหือนเพิินนี้เลย,ยเฮ้ยอู่ในนองฝนแสนห้าโอ้อันนี้บ่ออนี่นีอันน,น,นี้คือต้นฝนแสนห,านห,าหน้าเพิ่นวาเนาะลักษณะของใบมันก็จะเป็นลักษณะคือต้นสนเนาะของมันนี่ลักษณะคือต้นสนเลย แต่ว่าบัเมนต้นสนท่านผู้ชมนี่มาเบิ่งดีใจสร้อยกันว่าจากการสอบถามมานะเนาะแล้วก็ได้ยินหลายพักคะเการหลายพักส่วนเพิ่อนวัวมาว่าต้นอันนี้มีแห้งเดียวในประเทศลาวหรือว่าในโลกว่าได้ต้นอันนี้นะงามเดซี่วิสิปสองมันจะเปียกซุ่มต้นมันเลยเนาะหรือว่าเขาเอามาต้นฝนเส้นห่างงามโอ้คักเนาะเจ้านี่เอามาปลูกอยู่เฮื่อนี่นี่ งามหลายงามหลายตัวนีถ้ามันใหญ่เนี่งามเล่เนาะน,นี่ก็คือลำของมันเด็กลักษณะของลำจะเป็นยังสิพ็เอามาปลูกอยู่แเน,นี่นไ่ต้นต้นฝนแสนหาเนาะแสนหอือมีบ่นเดียวนี่เลยเนาะอืออยู่บ้านเจ้านี่เลยอยู่เมืองนอกนี่เลยอืออยู่จอมพู้นี่เลยเนาะร้ายเนี่ยอยู่เทิงเนาะอ,อยู่เทิงเนี่ยหลายนะมาซ้อม 嗯。Hmm.